ไปนะเดี๋ยวผมจะหามแล้วล่ะ ไม่ได้หามนี่ แบกปลาขึ้นไป ไหวไหมนะ โอ้ เลื่อนเลื่อนเลื่อนนะ เอาไปได้ไปได้ โอ้เลื่อน
เรื่อง อะไรร่วงพี่นี่
ไม่ล่วงไม่ล่วงไม่ล่วงเอาไปเลยพ่อ ไปแล้วผมไป ต้องให้พ่อนะ เอ้ย สวัสดียามเช้ากับหมู Only Thailand นะครับวันนี้ก็เป็นหนึ่งวันนะ ต้องบอกเลยว่าผมก็มาจุดเดิมมาแหละผมก็มาดูวิธีของคนหาปลานะต้องบอกว่าอากาศยามเช้าช่วงนี้หรือว่าเป็นช่วงหน้าฝนนะ หรือว่าเป็นช่วงพายุนะคือปลามันจะ เข้าข่ายดีนะก็ดูนะฮะที่เขื่อนลำตะคองนะครับชั่วโมงนี้นะนี่ก็6 โมงนะ6 โมงนิดๆนะครับผม6 โมง 5 นาทีนะตอนนี้ก็เวลามันก็ยังเช้าอยู่ส่วนเขากำลังออกไปหาปลานะ ท้องฟ้าก็ครึ้มไปด้วยฝนนะ ครึ้มไปหมดเลยครับดูนะ ดูกันยาวๆนะครับว่าวันนี้ใครจะได้ปลามาหรือเปล่านะดูกันยาวๆครับผม ไปแล้วนะต้องบอกว่า ก็ได้มา2 ตัวแล้วเนาะผูกติดอยู่เนาะ ไอ้นี่ประมาณกี่โลนี่ฮะ
ประมาณ10 กิโลครับ
10 กว่าโลนะ แล้ววันนี้จะหมานกับเขาไหมเนี่ย
น่าจะหมานอยู่
เอาหมานนะหมานนะ
วันนี้นะ ไม่น่าจะหมานนะครับ
<laughs> ก็ดูกันเรื่อยๆนะช่วงเช้ามาก็ต้องเอาวิทน้ำออกจากเรือนะ วิทนะเพราะว่าเมื่อคืนฝนมันก็ตกเรื่อยนะ ต้องบอกว่าการจอดเรือนะฮะ เขาจะต้องเอาท้ายเข้านะเอาหัวออกไปนะ ไม่งั้นถ้าเอาหัวเข้าท้ายออกไปนะจมนะแต่ไม่รู้ว่าเมื่อวานนี้เรือจมเนี่ยเอาขึ้นยัง ดูกันนะเนี่ยเมื่อวานเรือ ลำไหนจมอ่ะ
นี่ครับขึ้นแล้ว
ไอ้ลำใหญ่เนี่ยนะ
นี่ครับข้างผมนี่ครับ
อ๋อขึ้นแล้วนะต้องบอกว่าเรือจมนะ การจอดเรือต้องเอาหัวออกนะครับผมเอาท้ายเข้านะเพราะว่าท้ายมันหนักเครื่องนะแต่ถ้าเอาหัวเข้าแล้วท้ายออกนะฮะ ท้ายมันจะจมแล้วนะมันกระเพื่อมแล้วทำให้เรือจมได้นะ ดูกันยาวๆนะครับที่เขื่อนลำตะคองนะส่วนนี้ก็ออกไปหาปลาแล้วนะ ฝนก็ตกนะฮะก็มันเป็นวิถีนะคือถึงฝนจะตกแบบไหนอ่ะเขาก็ต้องไปดูข่ายของเขานะ เพื่ออะไรเผื่อปลามันติดนะเขาถ้าเขาไม่ได้มาเก็บนะฮะปลามันก็จะตายแล้วมันก็จะเน่าคาข่ายหรือคามองนะ ก็ชาวประมงเขาก็จะไม่ทิ้งปลานะคือต้องบอกว่า ติดก็ต้องออกเอาออกเลยนะ เดี๋ยวดูฮะส่วนฝั่งนี้ก็ ไปแล้วนะ เหมือนเดิมนะครับวิถีของคนหาปลายามเช้าที่เขื่อนลำตะคองนะ ก็เขาก็หาปลากันเหมือนเดิมแล้วครับผมก็เตรียมไปนะ อ๋อแล้วก็ปลาก็ดิ้นอยู่นะตรงนู้นนะไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่านะ ไปทำอะไรปลานะ อ้าวออกเลยนะ ต้องบอกว่าวันนี้ต้องหมานนะ <laughs> ของเฮียนี่ ลงข่ายปลาใหญ่เปล่า อ๋อลงข่ายปลาใหญ่นะ ฝนก็ตกเนาะ โอ้ฝนก็ตกดีจังเลยฮะมันตกยามค่ำคืนเลยนะ ดูกันยาวๆนะที่เขื่อนลำตะคองนะ ไปแล้วฮะยามเช้าวันนี้เขาก็ออกไปหาปลาเรื่อยๆนะ ดูนะฮะ ไปแล้ว ฝนตกนะมันก็ตกกันแหละครับ ก็ยามเช้านะคือต้องบอกว่าชั่วโมงนี้ก็คือมันเป็นช่วงพายุนะคือปลามันก็เข้าดีแล้วล่ะประมาณนั้นนะดูกันนะครับว่าวันนี้ จะมีใครได้ปลามาอีกหรือเปล่าแต่ต้องบอกว่าพ่อได้มาแล้วนะ2ตัวนะผูกติดกับต้นไม้อยู่นะ ก็ตัวไซส์ไม่ใหญ่นะเขียนว่าตัวประมาณน่าจะ10 กว่ากิโลหรืออะไรประมาณเนี้ยผมก็ยังไม่เห็นปลานะก็ผูกอยู่นะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม เข้ามารอบเช้าลำแรกนะ ได้ไหมยะ เงียบอีกแล้ว โอ้ยเงียบมาหลายวันแล้วนะเนี่ย ส่วน2ตัวนั้นนะฮะของลุงโวนะ ได้แล้วนะ2ตัวนะผูกติดกับต้นไม้นะแต่ก็ออกไปดูข่ายอีกนะ ครับ ก็เข้ามาอีก2ลำนะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะรอลุ้นนะ ลุ้นนะว่า2ลำได้หรือเปล่า ดูกันยาวๆเลย โอ้เท่าที่มองดูนะ ก็เห็นตะข่ายนะโอ้ไม่น่าจะได้นะ ไม่น่าจะได้นะ โอ้ ดูอีกลำหนึ่งนะ เข้ามานะ โอ้ คงจะ ได้หรือเปล่านะ ก็ไม่น่าจะได้นะ เอาแล้วครับวันนี้ต้องบอกว่าเงียบจริงนะปลาไม่เข้านะ โอ้ ไม่เข้านะ ก็ดูอีกหลายลำนะยังไม่เข้ามานะว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะวันนี้ ครับนี่ของพ่อก็ได้2ตัวนะบึก2ตัวแล้วก็เป็นส่วนนั้นก็เป็นพวกปลารวมๆต่างๆนะ ก็เก็บ ขายได้ทุกวันนะ ก็เดี๋ยวรอดูนะว่า แต่ละตัวจะน้ำหนักเท่าไหร่นะ ดูกันยาวๆครับเพื่อนๆ ก็เหมือนเดิมนะวิธีเอาปลาลงก็โยนลงน้ำเหมือนเดิมนะผูกเชือกนะพ่อเนาะ ต้องบอกพ่อหลังไม่ดีนะเอวไม่ดีนะ ช่วงนี้ใช้เอวบ่อยใช่ไหมพ่อเจ็บเอวเปล่าพ่อ <laughs> อันนี้กี่กิโลเนี่ยพ่อประมาณ
40ได้นะ
อ๋อ40กิโลนะ ดูนะพ่อบอกว่า40กิโล รอลุ้นนะ ทิ้งลงน้ำเหมือนเดิมเนาะ นะฮะวิธีของคนหาปลานะที่เขื่อนลำตะคองนะเพื่อนๆ บึก
ปลาบึกแท้
อันนี้บึกแท้เนาะ อ๋อไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์กันเลยนะ <laughs> มีคนแซวนะ40 กิโลไม่ขาดเลยนะ
ไม่ขาดแล้ว
ต้องบอกว่าบึกแท้นะ
อืม
วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยล่ะ
แท้
<laughs> บึกแท้ไม่แท้ก็ดูปากนะมันไม่มีฟันนะเนาะ
นี่ดูตรงนี้มันต่างกันตามันก็ต่ำ
อ๋อ ต่ำอ๋อ ก็ดูหลายๆจุดเนาะต้องบอกว่าบึกต้องดูหลายๆจุดนะ พอผูกเลยครับจะผูกตรงไหนอ่ะ จะมีคนมารับปลายัง
โอ้ลูกเขยมาเด็ก
อ๋อลูกเขยมาแบกเหมือนเดิมนะ <laughs> แบกทุกวัน <laughs> แบกทุกวัน
หวานนี่ตอนเย็นจะได้ไป2 ตัว
กิโลเมื่อวานพ่อ
30 กว่า
ตัวละโอ้โห นะ ยาวๆเลย ก็มาอีกแล้วนะหนึ่งลำได้หรือเปล่าไม่รู้ลำนั้นน่ะ นั่นน่ะเข้ามา
นั่นไอ้ลำเมื่อวานนี่มามัดไว้แล้ว2 ตัว
ของลุงวนไหมเนี่ย
เออ
ครับไปแล้วออกไปดูขายแล้วน่ะ ครับพ่อก็จะเอาอีกตัวหนึ่งขึ้นมาแล้วนะ พ่อจะลงน้ำมาเดี๋ยวเอาเชือกมาผมดึงง่ายก็ได้ โยนลงน้ำเลยพ่อ ได้อีกตัวหนึ่งอันนี้ประมาณกี่โลเนี่ยพ่อ
10 กว่าโล
10 กิโลนะ นะฮะรอดูนะว่าตัวนี้จะชั่งได้เท่าไหร่นะรอลุ้นนะ วันนี้ได้2 ตัวนะ กับปลาไซส์เล็กก็มีเยอะนะเอานี้มันติดข่ายอะไรนะพ่อ
6 เซน
หรือ อ๋อ
6 เซนครึ่ง
6 เซนครึ่งนะปลาเล็กก็เอานะเอาทุกอย่างนะ
นี่ปลากดเหลือง
อ๋อปลากดเหลืองนะปลากดเหลืองกิโลเท่าไหร่เนี่ยพ่อ
แล้วโล200
กิโล200ใช่ไหม ปลากดเหลืองโล200นะ ดูกันยาวๆ2 ตัว นี่ก็มาอีกลำนะ เป็นไงเนี่ยวันนี้หมานไหม บ่หมานเลยอ้าว
หวาน
<laughs> มานะ ก็เข้ามาเรื่อยๆนะเวลาก็2 โมงแล้วครับผม
มันดันไปใส่กับมองเอ็น
ดูกันยาวๆนะครับผม ไปแล้วนะก็ต้องบอกว่าถือตัวเล็กไปนะ
คัดมองอีก คัดมองใหญ่ยิ่งจะคัดใหญ่
ตัวไซส์ใหญ่นี่ยังไม่ขึ้นไปนะบอกว่าเอวไม่ดีนะ <laughs> เอวไม่ดีรอ เดี๋ยวรอดูนะว่าตัวนั้นไซส์เท่ากันไหมเนี่ยน่าจะเล็กกว่าตัวนี้ป่ะ อือฮึ มันก็ไซส์ใหญ่อยู่นะ
เนี่ยมอง30เลย
ครับ
34 35พอดีเลย
มาแล้วไอ้นี่คือบิ๊กหวายวะเนี่ยหรือบึก บึกนะ บึกแท้ๆนะโอ้ระวังระวังระวังเรือโยกครับเรือโยก
เดี๋ยวยกหน่อยนึง
เรือโยกหน่อยนะปลามันหนักนะ
มันตัวไม่ใหญ่แต่มันแรงมันดี
<laughs> ดูกันนะฮะ ดูกันแล้วก็ช่วงเช้าวันนี้ก็ได้อย่างตัวสองตัวก็โอเคแล้วล่ะ อี
พี่ล็อก
อ๋ออันนี้คือล็อกปลาเนาะ
เชือกสั้นเนี่ย
แล้วก็แบกขึ้นเลยนะ ง่ายๆเลยนะ
เชือกที่ว่าเชือกผมนู่นน่ะอยู่บนราวสะพานน่ะใส่
อุ้ย
มัด นี่ไงมันง่ายเห็นไหมมันง่าย
ง่ายครับง่ายง่ายง่ายในการแบกนะ
สะพายเอาเลย แล้วก็ยกก็ง่าย
ยกง่ายถ้าตัวใหญ่อย่างนี้ทำได้ไหมได้เหมือนกัน
ไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> แต่ไม้เหาะ
ยกตัวใหญ่ก็ได้ล็อกเลยล็อก
ล็อกเหมือนกัน
ใส่เรือเลย
แล้วก็เอาไม้สอดเนาะ ปึ๊บ ก็เป็นวิธีของคนหาปลานะที่เขื่อนลำตะคองนะเพื่อนๆ
30ตัวนั่นน่ะ
ดูกันไปเรื่อยนะ
ล็อกปลา
อ๋อวิธีล็อกปลานะ
แล้วมันก็จะหามไปได้สบายสบาย
อ๋อวิธีล็อกปลานะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ล็อกนี่
สะพายเอาเลยก็ได้นะ
อย่ามองหน้าถามล็อกเมีย
ผม
ผม
เบาๆเนี่ยเอาตะลิ่
ไม่ใช่
อ้าว
งยกเลย
เฮ้ย
ไอ้
ผมไม่ใช่นักเลงครับ
เอาเยอะนี่จะแบกขึ้นเลยนะ
เอา นั่นแหละ วิธี
วิธีเอาไปดูอย่าลืม ไป แบกโอ้ระวังเฮีย พ่อไม่แบกนะหลังไม่ดีนะต้องให้เฮียแข็งแรงนะ เออลื่นนะเฮียค่อยๆเดิน เอาเฮียคาดเดาว่ากี่กิโลอ่ะ
ประมาณ40 กว่า
40กว่านะอ้าวต้องบอกว่า ผู้ชำนาญนะคาดเดาว่า40กว่านะรอลุ้นนะโอ้แต่ตอนนี้ขึ้นยากเหมือนกันนะเฮีย <laughs> โอ้นี่ก็วิธีคนหาปลานะที่เขื่อนลำตะคองนะเพื่อนๆก็คือยามเช้าของวันนี้นะ นะฮะปลาขึ้น <laughs>
ขอบคุณมาก
โอ้ย เอาวันนี้ลูกเขยไม่มาเอาปลาพ่อ
ยังไม่มาเลย
ยังไม่มานะ
ตัวเปล่าแท้ๆ
บึกแค่
บึกแท้นะ ก็ดูกันเรื่อยๆนะ เป๊ะ
30ขึ้นเหรอไป
เอา
กล้าเท่าไหร่
เฮียลิงว่าเท่าไหร่
เอาคนตะพาย
35
เฮียว่า35นะ
อ่ะลุงวัดอ่ะ
ผมว่าประมาณ37อ่ะ37นะ โอ้ไม่ถึงเลย34อ่ะ
เออ
โอ้33ครึ่ง ใช่ไหมพ่อ
เฮ้ย กะ35
อากาศ35อย่าใกล้เคียงนะ โอ้แน่นอนแน่นอนนะ ก็เนี่ยฮะวิธีคนหาปลานะขึ้นมานะเขาก็จะมีคนมาซื้อปลาถึงที่นะส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งก็เอาไปขายที่แผงนะ ก็แต่วันนี้เขาจะซื้อปลากดนะ ดูกันเรื่อยๆนะ อ้าว กี่กิโลเนี่ย ชั่งน้ำหนัก
20
20นะ
ไม่ต่ำ20
ไม่ต่ำกว่า20นะเอาเหลือว่าเท่าไหร่
น่าจะ20ขึ้น
20ขึ้นเหมือนกันนะ <laughs> นี่ได้ปลาเล็กเนาะ ครับก็นี่ก็คือ เที่ยวสุดท้ายของพ่อวันนี้นะคือลำสุดท้ายดีกว่าที่เข้าท่าเนาะ มาดูนะวันนี้พ่อได้ปลากี่ตัว2ตัวนะ ดูนะ ต้องผูกเรือก่อนนะเพื่อนๆถ้าไม่ผูกไม่ได้นะ
มันไม่ผูกไม่ได้มันจะ
อันนี้ประมาณกี่กิโลเนี่ยพ่อ
นี่30 กว่า
30 กว่านะ วันนี้ฝนก็ตกชุ่มฉ่ำเลยแหละดูนะ โอ้ก็ไซส์ใหญ่อยู่นะ พ่อจะแบกขึ้นไหวไหมคนเดียวเนี่ย
ได้ขึ้นได้
ขึ้นได้นะ
ทำได้
ได้ก็ได้นะ ดูกันยาวๆของเฮียได้ไหมเนี่ย ได้ไหม ไม่ได้เหมือนกันนะ เอาได้ปลาน้อยนะ ได้ปลาน้อยเนาะ โอ้ต้องบอกว่าตรงนี้ฮะท่าเรือตรงนี้จอดเป็นสิบลำเลยนะ ของเช้าวันนี้นะเขาก็จะเก็บเรือก่อนนะเพื่อนๆเก็บเรือก่อนนะครับเพื่อจะปลาขึ้นไปนะ ดูกันยาวๆ นี่ก็เอาปลาช่วยพ่อนะ ทำลำบากหน่อยนะ นี่ฮะก็เป็นปลาเล็กปลาน้อยก็เอาไปขายเป็นกิโลเรื่อยๆนะ คุณพ่อก็จะขึ้นมาแล้วล่ะ เอาสองตัวแล้วป่ะ เอานะก็คือหามนะก็คืออันนี้คือวิธีหามนะไม่ได้ลากนะ
นี่ไม่ได้แรก
ไม่ได้ลากอ่ะอันนี้หามขึ้นไปก่อนเนาะ
ครับผม
หามขึ้นไปนะ
ตัวนี้ใหญ่
โอ้ส่วนตัวนี้ฮะเดี๋ยวผมดูก่อนนะ ได้ไหม โอ้ หนักอยู่ เดี๋ยว โอ้หนัก ไปนะเดี๋ยวผมจะหามแล้วล่ะ ไม่ได้หามนี่ แบกปลาขึ้นไป ไหวไหมเนี่ย โอ้ เลื่อนเลื่อนเลื่อนนะ เอาไปได้ไปได้ โอ้เลื่อน
เรื่อง อะไรร่วงพี่นี่
ไม่ล่วงไม่ล่วงไม่ล่วงเอาไปเลยพ่อ ไปแล้วผมไป ต้องให้พ่อนะ เอ้ย ตายแล้ว โอ้ ต้องให้มืออาชีพนะ โอ้ นี่นะ มาดูปลาของพ่อได้2 ตัวนะวันนี้
ครับผม
สุดๆเลย โอ้
ครับผม
วันนี้ได้2 ตัวเนาะ
ครับผมสองตัวครับอันนี้สองตัวครับ
โอ้อันนี้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่พ่อประมาณ
มันแค่ครับอันตัวนี้ประมาณ30กว่าอันนี้20กว่า
2 ตัวนี้ก็คุ้มนะถือว่านี้
ครับ
มาดูได้นะที่เขื่อนลำตะคองนะต้องบอกว่าปลานี่ส่งไป
ครับผม มาดูได้ครับ ของแท้ฮะเนี่ยไม่มีอะไรครับผม
อ๋อของแท้นะคือต้องบอกปลาเบื่อของแท้นะ
ครับของแท้ ครับผมครับผม
ปลานี้ไปดูที่แผงไหนได้พ่อ
ที่ผมก็ปากขายที่คลองไผ่ครับผม
ในตลาดของไผ่ใช่ไหม
ครับผมปากขายที่ผมไปปากขายตอนนี้ผมส่งให้น้องก่อน
อ๋อก็คือแวะไปอุดหนุนได้เนาะ
ครับอุดหนุนได้
แผงปลาของใครอ่ะ
ของไปแข่งปลาของ น้องพรผู้ใหญ่น้อย
อ๋อน้องพรเนาะอ๋อครับผมอ่ะ
ผู้ใหญ่น้อย ตอนนี้ผมส่งให้น้องก่อน
อ๋อนี่ส่งให้น้องก่อนนะ
ครับผมครับผมเดี๋ยวนั่นผมก็ปาดขาย ถ้าอยากนั่นก็บอกโทรมาหาผมเดี๋ยวผมจะปาดจ่ายจำหน่ายเลย
โอ
ไม่เอาแพงนะเอาแค่โลละ100พอ
ก็ คือถ้าปาดเป็นชิ้นนี่กิโลละ100ใช่ไหม
ครับโลละ100พอฮะ
ถ้าซื้อเป็นตัวกิโลเท่าไหร่
เป็นตัวนี่ก็เหมายกตัวเลย80 บาท
อ๋อกิโลละ80 บาท
ครับผมยกตัวเลย80 บาท
ได้นะ
ได้ครับ
คือแวะมาดูหรือแวะมาอุดหนุนมาซื้อปลาได้เนาะ
ครับ ครับครับผมครับผม
อ๋อได้เอาโอเคพอหนักเปล่า
โอเค
<laughs> โอเคเอาพ่อตามสบายเลยพ่อเก็บขึ้นรถเลยไปแล้วนะ
ครับผมครับผมครับผม
ก็มาดูวิธีของคนหาปลานะที่เขื่อนลำตะคองมาวันนี้พ่อได้ปลาใหญ่โอ้เอาทีละตัวพ่อ <laughs> ไปละ แล้วก็ขึ้น1 ตัวนะ นี่แหละ ดูกันยาวๆนะฮะ โอ้นี่เลย วันเช้าวันนี้ได้2ตัวอากาศก็ดีฮะส่วนปลาเล็กก็นิดๆหน่อยเนาะ
ปลาเล็กนิดหน่อย
ก็ดูกันยาวๆนะ ก็ไม่มีอะไรนะครับเพื่อนๆ ไปแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้ก็คือพ่อกับลุงก็เตรียมตัวกลับแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับผมครับผม
ก็ฝากอะไรไหมพ่อฝากช่วยดูหรือฝาก
ฝากช่วยอุดหนุนหน่อยเวลาผมขายนะครับของแท้ครับไม่มีเทียมไม่มีปลาเทียมฮะ
ไม่ใช่ปลากระชังนะ
ไม่มีปลากระชังฮะของแท้
ไม่ใช่ปลากระชังนะของแท้นะ
ของแท้ครับผม
มาดูได้เลยนะ
ฝากหน่อยครับผม
ฝากหน่อย
ช่วยอุดหนุนหน่อยครับผม
<laughs> มาที่ตลาดของ
ขอบคุณมากนะครับผมอุดหนุนหน่อยครับ
ครับโอเคเจอกันนะก็เนี่ยพ่อก็ฝากแล้วนะคือต้องบอกว่าเป็นปลาของแท้นะส่วนลุงเขาก็จะกลับไปแล้วล่ะ ส่วนพ่อก็เมื่อคืนก็ออกมาตี 2นะก็คือวันนี้ต้องไปพักผ่อนนะพ่อเนาะ โอเคครับก็ติดตามกันยาวๆนะครับผมก็ไม่มีอะไรครับก็ฝากช่องหมู Only Thailand ด้วยนะครับสวัสดีครับผมบายแล้วเจอกัน ครับพ่อมาแล้ว ไปแล้วนะผมก็ตัวสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรนะโอเคเจอกัน